วัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนมาพบกับช่องบ่าวสิทธิ์ Channel เหมือนเดิมพี่น้องพี่น้องรับชมในประเทศต่างประเทศมากินข้าวกับบ่าวสิทธิ์ละว่าพี่น้องมาเลยบ่าวสิทธิ์เก่งเลย ต้มขาหมูพี่น้องต้มขาหมูแต่การน้ำจุบพี่น้องน้ำจุบปักหลัวพี่น้องปักหลัวนี่ปักหลัวแล้วก็ต่อดองแล้วก็ต่อสดแล้วปักงอสดบ่าวสิทธิ์ แล้วก็นี่มีแต่ปลาเองอยู่นิดนึงพี่น้อง มาพี่น้องกินกันเลยมาพี่น้อง น้ำจุบก่อน จุบร้อยๆเลย อืมตักจานจุบๆเลยพี่น้องน้ำจุบ อ้าย โรย อืม ก็อย่าบวบแล้วกันตรงนี้ บวบหมู บวบหมูต้มจุ่มไปน้อง อืมอืม ต้มขาหมู โอ้ยร้อนไปน้องเออ สองอย่างนี้ได้เลยไปลองกับข้าวบ้านๆดูเดี๋ยว อันนี้บัตรที่ใจน้ำสดกันมันนี่สดมั่งน้ำ น้ำตัวดองบัตรที่ใจน้ำเดี๋ยวล้างไม่ได้ใจน้ำ บ้าถึงข้าวไหม ถึงนะ ลองน้ำจุ๊บไหม ร้อย ให้เมียทำไม่ร้อยเป็น นี่แต่ไปยังเจอไม่เป็นเอาไปลองกินไม่ได้ ไปน้องในต้องคุบกัน บ้านไก่คนตกกันมั้งอะไปน้อง มาที่ตกอีตัวมาดิ ที่ตรงตรง เนี่ยความมุ ตอมมออีเรื่องเลยไปเนาะแต่บ่ได้ตักไก่ตัว น้องเหนื่อยหรือไม่ครับ นอนมากินข้าวบ้าง อืมก็กรุบ ปักนอกหรือมันนอกไม่ทันนะ ตายเด็กหกไปเนาะ พี่น้องรับชมอยู่จังหวัดไหนคอมเมนต์มาเล่นมาคุยกันได้พี่น้อง คอมเมนต์มาเล่นเล่นกับบอดี้มั้งพี่น้อง ได้เร่งนะ ได้เร่งหกพี่น้อง ว่านมัน บอกงูนี่ว่านเจี๊ยบเลย ท่านผู้ชม ภาษากลางไม่รู้ก็เยอะได้มั้งนะ แต่ภาษาใต้นี่ก็จะเยอะบัวปูเนาะ หวานเจี๊ยบ อืม พอแล้ว ยาแดงก ยิ้มกัดปรุงเลย ชอบเหรอ ชอบเหรอ ต้มร้อนๆเลยหลังก็ อืม บาดอิ่มนะพี่น้องนะ ตึงใจเลย เอานะพี่น้อง ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์บ่าวทิศกันนะพี่น้องนะเพื่อเป็นกำลังใจได้ทำคลิปต่อไปขอบคุณขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ต่างไม่ต่างเก่าและที่คอย support บ่าวทิศคอยติดตามบ่าวทิศตลอดเลยมาแหล่คลิปหน้าบ่าวทิศอาได้มาฝากพี่ว่าน้องเราแหล่กินอะไรแกงอะไรลาวพี่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ขอให้พี่น้อง อยู่ดีมีแรง มีความทุกข์รวยเงินรวยทองอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนพี่น้องค่อยรวยๆยิ่งขึ้นไป ตั้งเอฟซีในประเทศต่างประเทศแล้วพี่น้องเออคลิปนี้บ่าวสิทธิ์ก็ตัวลาไปก่อนก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับพี่น้อง